สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิม อีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายม้วนพาพ่อแม่พี่น้องข่าวเห็ดป่าเห็ดเผิงขมอีกนะคะ พี่น้อง ยายม้วนมากนะคะ พี่น้องจ้า มาป่าไหมจ้าพี่น้องสิมีบ่นะคะยายม้วนกะเข้ามาก็เห็นดอกหนึ่งอยู่ นะคะ แต่ว่าบนอื่นสิมีบ่จ้าพี่น้อง แต่ว่าป่านี่ป่าใหม่แต่ว่าเขาว่ามันออกข้างก่อนนะคะ ยายม้วนมากก้อยจ้ะพี่น้อง ตามไปต่อค่ะพี่น้องสิมีบ่มีนะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าเคยมีแต่ว่าก็บ่มีผู้มาเก็บหรือว่าเขาเก็บเบิดแต่เมื่อวานก็บ่ฮู้นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวยายม้วนหาต่อนะคะ เพื่อนๆจ้า สิได้บ่จ้า คนเข้าไปแล้วตัวพี่น้องก็จะมาไต่เอาแต่ว่ามื้อนี้เห็ดคือหน้าตา ออกไปทั้งบ่แมนแต่ว่าซ้ำนี่ก็เอานะคะยายม้วนมาก พี่น้องจ้า ก้อยแซ่บๆนะคะ ยายม้วนก็เฮ็ดสูตร วิธีทำ ต้มเห็ด เผิ่งยูคาแบบไหนให้หายขมจะไปเบิ่งนะคะ ในช่องยายม้วนคนเดิมจ้าพี่น้องจ้า ยายม้วนเทคนิคไว้ให้เบิ่งนะคะ แต่มีเพื่อนก็มาย่างหาเพื่อนบ่มีนะคะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนบ่มีเพื่อนก็คงจะไป แต่ว่าดงยายม้วนไปเมื่อวานสะอ่อนแต่ว่าเดี๋ยวเข้าไปค้นเต็มแล้วค่ะยายม้วนไหนหนีออกมาจ้าเพื่อนเพื่อน ก็ค่อยเก็บค่ะค่อยเก็บไปน้ำปลานี่ก็พอได้อยู่นะคะนี่ นี่ค่ะน้อยๆนี่อยู่ค่ะ ดอกก็สวย เอาจ้ะพี่น้อง อันนี้จังสี่บ่ได้เท่านะคะนี่ ซ้ำนี่กำลังพอดี นะคะเพื่อนๆ อีกมันไปเก็บกับเพื่อนหมู่ได้หลายบ่ได้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ ญาติเพื่อนเราก็ค้นได้หลายช่วงหน้าช่วงหลัง มันเก็บบ่เป็น นี่เพื่อนก็ซื้อโหลแล้วเป็นร้อยนะคะ เพื่อนเพื่อนเมื่อวานนี่ ผู้เพื่อนหาเวิร์ดมือนะคะ เพื่อนได้ผู้ละพันเลยเมื่อวานนี่ เพราะว่าเห็ดยูคานี่หาง่ายจ้ะพี่น้อง เห็ดยูคานี่หาง่ายเพื่อนได้ผู้ละเป็นพันเลยเมื่อวานนี่พี่น้องจ้ะ โลละห้าสิบหกสิบบาท ส่งทางไก่กับโลละสิบร้อยสาวจ้ะพี่น้อง เขาในป่าเพิ่นก็มีเพิ่งเขาแต่ว่ายายม่วนบ่เข้ายายม่วนยาก นี่เพิ่งซุ้มนั่นออกตลอดปีจ้ะ แต่นี่ก็เป็นยามจ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกนี่เท่า เห็ดเพิ่งขาวก็ออกเต็มโน้นแต่ว่าคนนั่นเบิดบ้านจ้ะ ไปห่มเพราะว่าปลาบ่ใหญ่ปานใด ยังดงที่ยายม้วนเก็บเห็ดไข่จ้ะพี่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวกลับไปยายม้วนจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บโอ้ยดอกพี่น้องจ้ะ ดอกหักหมดแล้ว ยายม้วนเก็บเห็ดบ่เคียม เก็บเห็ดบ่เคียม ป่ามันแปลนจ้ะพี่น้องป่าแปลน ที่เห็ดมัน มันบางกับบ่เป็นอย่างนะคะเพราะเจ้ามาไต้จ้ะพี่น้อง มาไต้ ลงได้ไปง่ายเพื่อนกับมาไต้แต่ดึกๆจ้ะพี่น้องเพราะว่ามัน มันหาง่ายนะคะเพิ่นมาไต้ไปก่อน ก็เก็บเอาดอกที่เพิ่นว่าอันนี้ราคาเพราะว่าเห็ดนี่เป็นราคานะคะเพราะว่าเพิ่นขาย บางบ้านเพิ่นบอกว่าส่งมาให้แน่เพิ่นว่าพี่น้อง เอาเห็ดปวกมาแลกกับบ่เอาเพิ่นว่าเพิ่นมักแฮงนะคะเพิ่นมักเห็ดยูคาเนี่ย ยายม้วนกับมัก ก้อยจ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้สุดยอดเลย ฟังเสียงพี่น้อง เพิ่นเจ็บอยู่ข้างนั่นจ้ะพี่น้อง แถวนี้ก็เพิ่นก็เจ็บไปเบิดแล้วนะคะเหยียบเอาบ่ทันแก่นั่นนะคะ ก็ได้อยู่จ้านี่ ไปเฮ็ดใส่ถุงก็สิได้สองสามถุงแล้วจ้ามักก้อยอยากย้ำใดก็ แช่ซองฟีดไว้นะคะพี่น้อง แล้วก็เอาออกมาก้อยนะใส่หัวหอมใส่ข้าวคั่วหอมๆจ้ะพี่น้องจ้า นี่มันตาโตบ่ดีแต่ว่าเข้าได้อยู่นะคะไปเบิ่งตาเพิ่น เพิ่นก็ได้อยู่ แต่ว่ายายม้วนบ่เห็นแล้ว ฟังเสียงเพิ่นเจ้าเจ๊เจ้าเจ๊เจ้าเจ๊อยู่ทางนั้นจ้ะพี่น้อง ก็ค่อยเหลือเพิ่นนี่แหละ พี่น้อง โอ้ พลอยพลอยดอกเขาพลอย ใบเนี่ยเป็นอย่าง ดอกหักโลดพี่น้องเอ้ยหรือมือบ่เคียมบ่ เก็บเด็กผสมหน่อยเป็นอย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าเขาห้อยเพิ่นไม้จนมนนะคะแต่เมื่อวานพี่น้อง เห็นมือนี้ก็เริ่มจะหน้าตาเปลี่ยน นะคะ โอ้ยห้อยเพิ่นเก็บแต่หมู่บ้านมันบ่ได้ยินแต่เพิ่นว่าดงนี่เห็ดออก พี่ม่อนบอกเคยมาค่ะจักเทื่อเบิ่งที่เลยนี่ ห้อยเพิ่นเก็บจากกระเรือเรือเพิ่นเก็บจากพี่น้อง เรือเพิ่น นี่ดอกน้อยๆงามๆ โอ้ยนี่ค่ะ นี่หารุ่นนี้จ้ะพี่น้องนี่ หารุ่นนี้ เพิ่นเอาได้เป็นสอบนะคะพี่น้องซื้อก็ซื้อดีดีจะเห็ดตัวเนี้ย ขายดีกว่าเห็ดปวกนะเพิ่นว่า ขายดีกว่าเห็ดปวกเลย โอ้ยพี่น้อง อาจจะร้ายตา อาจจะร้ายตาเด้อพี่น้องจ้า ยายม่วนกับมืออยู่หม่องหนึ่ง มืออยู่หม่องหนึ่งพี่น้อง กล้องอยู่หม่องหนึ่งเพราะว่าตานะหาเห็ด ตาหาเห็ดนี่เบื้องที่เพิ่นเคลียร์เพิ่นจกจ้ะพี่น้อง เพิ่นเคลียร์เพิ่นจกไปแล้ว เก็บม้วน มองใดเพิ่นบ่พ่อ มองใดเพิ่นบ่พ่อก็เก็บม้วนจ้ะพี่น้อง ต้มใส่ถุงแพ็ค ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะพี่น้อง ลูกก็มักก้อย ลูกก็มักก้อย มีเพิ่งเข่านะค้นเข่าเบิดดงเบิดป่า บ่ทันเพิ่น นี่พี่น้องโอ้ย บ่ได้ตัดภาพเด้อบ้านนี่ สายเงาเลยจ้ะพี่น้อง แบบนี้ไหมเนี่ยเก็บมวนเนาะ พี่น้องจ้ะ นั่นเข้าเจ้าได้บ่พุ่น
เสียงมันตะเวียงบ่แม่นบ่
บ่ จากดงใดมันก็เห็นเบิดอันดงค่อยนะ ดอนแขนมันก็บ่ทันตัวแดงไปเอามาแล้วแต่วาน ออกมาแล้วพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง ยายม่วนคนเดิมนะคะนะคะ ยายม่วนก็จะขอตัวไปเพียงซ้ำนี้จ้าสวัสดีค่ะ